สวัสดีค่ะ คลิปวิเคราะห์นะคะ ดวงของน้องจีน่านะ จีน่าซาลาใช่ไหม โอเค สวยมากเลยนะคะ โอ้ เป็นคนสวยมากจริงๆเลย แล้วก็มาดูดาวประจำตัวเนี่ย โอ้โห ดาวศุกร์กับดาวเสาร์ เอ้ยโน ดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์นะ โอ้โห อยู่ห่างกัน สวยมากนะ หุ่นหน้าตา โอ้ อินเตอร์มาก แล้วก็ดาวศุกร์เนี่ย อยู่ในเรือนราศีธนูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นคนชอบเรียนรู้นะ เรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็ เอ่อ เป็นคนที่ยังไงก็ต้องเกี่ยวข้องเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศอะไรเงี้ย ดาวประจำตัว ดาว ดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในราศีธาตุดิน เพราะฉะนั้นเป็นคนหนักแน่นนะคะ เป็นคนหนักแน่นแล้วทำมุมดีกับดาวพุธอีก พูดจาอะไรหนักแน่น พูดจาชัดถ้อยชัดคำ เป็นคนรักษาสัจจะคำพูดนะคะ พูดแล้วต้องทำให้ได้ <laughs> ดีมาก ดาวจันทร์ก็อยู่ในราศีพฤ ราศีธนูนะคะ ดาวพฤหัส เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเองเนี่ยจะชอบเรียนรู้ รู้ว่าต้องเรียนรู้เข้าใจโลก เผื่อแผ่ผู้อื่น ซึ่งก็ทำมุมดีกับดาวเสาร์ แล้วก็ดาวอังคารอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคนสู้ด้วยนะ เออ เป็นคนสู้ เป็นคนไม่ถอยด้วยนะคะ <laughs> อย่างที่เห็นเนาะ เป็นคนที่แบบเข้มแข็ง ไฟติ้ง อะไรอย่างเงี้ย ก็เนื่องจากนะ ดาวพรสวรรค์อยู่ใน เอ่อ ราศีธาตุไฟ แล้วก็พฤหัสอยู่ในราศีธาตุไฟ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่มัน เป็นแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูแล้วมันต้องแข่งขันหรือต้องทำอะไรให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ยอมแพ้นะแต่ก็จะอยู่บนความถูกต้องนะคะ แต่ก็เป็นคนใช้เงินเก่งเหมือนกันนะ เออ เพราะว่าพฤหัสอยู่ในราศีธาตุไฟซื้อใจง่ายเผื่อแผ่เป้นะคะ นะ น้องจีน่าเนี่ยนะ ดาว ดาวประจำตัวค่อนข้างสุดโต่งพอสมควร แต่ว่าเป็นคน เอ่อ ดาวเสาร์อะ ดาวประจำตัวค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นคนไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรง่ายๆนะคะ แล้วก็หน้าตาเนี่ย ถ้ามองแล้วน่าจะเป็นลักษณะ ถ้าดาวเสาร์เนี่ย หน้าตาอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็ก สวยอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็ก ถึงอายุมากก็ยังจะสวยอยู่นะคะ ดาวทรงพลัง อ่ะ ยูเรนัสอยู่ในเรือนของเจ้าบ้านตัวเอง เพราะฉะนั้นเป็นคนที่สามารถมีชื่อเสียงนะ เรื่องเกี่ยวกับออนไลน์หรือเทคโนโลยีดีมาก แล้วก็เนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือหรือมีชื่อเสียง คนจะช่วยเหลือ คนจะชอบ คนจะชื่นชมอะไรเงี้ย จากทางออนไลน์มีผู้ใหญ่อะไรเงี้ยช่วยเหลือดีมากนะคะ ถ้าในดูในลักษณะเนื้อคู่นะ ด้วยดาวศุกร์อะอยู่ในราศีธนูมีโอกาสได้คู่ต่างชาติต่างภาษานะคะ โอ้ลืมไป ถ้าเป็นราศีน้องจีน่าเป็นราศีมังกรนะคะ ถ้าเป็นโหราศาสตร์สากลนะ ราศีมังกร เพราะฉะนั้นดาวประจำตัวจะเป็นดาวเสาร์ ดาวศุกร์อยู่ในเรือนของราศีธนู มีโอกาสได้ได้คู่เป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ แล้วก็อาจจะมีกิจกรรม มี แอคทิวิตี้ หรือไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาค่อนข้างเยอะเลย เดินทางบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้ อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งจะชอบคนที่เหมือน เอ่อ คล้ายๆตัวเองคือไม่ชอบอยู่นิ่ง ชอบเรียนรู้ ชอบผจญโลกกว้าง ชอบท่องเที่ยวนะคะ จะชอบคนแบบนี้ แต่ผู้ชายลักษณะนะ ลักษณะคนที่จะเข้ามาเนี่ย ถ้าสเปคหรือรูปร่างเนี่ย จะต้องเป็นคนผิวเข้มๆนะ ดูเข้มๆ ดูแบบทะมัดทะแมง ดูคล่องแคล่วนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะที่น้องเขาจะชอบ เพราะตัวเขาเองอ่ะ น้องเขาเองอ่ะ เขาก็จะคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็มีความทะเลนด้วยนะคะ มีความทะเลนเนื่องจากว่าดาวจันทร์เนี่ย มันอยู่ในเรือนของราศีที่อยากจะเรียนรู้ไม่สิ้นสุดอ่ะ เออ แล้วก็ทำมุมดี อารมณ์ดี เออ อารมณ์ดีดาวจันทร์นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรูปลักษณ์ลักษณะของสเปคหรือผู้ชายอะไรเงี้ย ที่ ที่จะเข้ามาเนี่ย ต้องเป็นคนที่เหมือนช่วยเหลือเขาได้นะ เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่สามารถมา support อะไรบางอย่างให้น้องเขารู้สึกอุ่นใจ ให้ข้อมูล ให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นรูปลักษณะจะต้องออกเข้มๆหน่อย ออกแมนๆ ทะมัดทะแมง อันเนี้ยรูปลักษณะได้นะคะ น้องเขาเนี่ยเป็นคนที่กระฉับกระเฉงว่องไว แล้วก็คิดทำอะไรเนี่ยค่อนข้างอยากจะแนวโน้มเรื่องเกี่ยวกับไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรง่ายๆนะ เป็นแบบไหนเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคง แต่แนว attitude นะ ทัศนคติในเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับความรักเนี่ย จะเป็นคนที่รักอิสระพอสมควรนะคะ มีความเป็นตัวเองสูง แล้วก็ถ้าชอบใคร คนคนนั้นก็ต้องเข้าใจความเป็นตัวตนของน้องเขาด้วยนะ จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ถ้าถามว่าตอนนี้นะ ตอนนี้ถ้าปีนี้ยังไม่ใช่ฤกษ์ที่ดีของดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนราศีธาตุไฟนะคะ ยังไม่ใช่ ถ้าจะมีอาจจะมีเข้ามาแบบเจอปิ๊ง ดูดูกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าจะดูแล้วจะเจอใครที่มันสามารถเติมเต็มหรือดูแล้วถูกใจมากๆเนี่ย น่าจะต้องใช้เวลาดูกันไปก่อนนะคะ ช่วงห้วงเวลาอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม ถ้าเจอเจอไปแล้วอะ ถ้าเจอเจอไปแล้ว ถ้าจะเจออีก ถ้าจะเจอนะคะ อาจจะเจอไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว ถ้าจะอีกช่วงห้วงเวลาหนึ่งอะ อาจจะประมาณสักสองปี ซึ่งช่วงนี้มันเป็น solar eclipse ในเรือนราศีธาตุน้ำนะคะ กับธาตุลม แต่ธาตุน้ำกับธาตุลม ธาตุลมอะ อาจจะมีคนเข้ามาแล้วแบบเหมือนมาชอบมาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน แต่ถ้าจะเป็นลักษณะไทป์เดียวกันเลยเนี่ย ต้องรอสักประมาณสามปี แต่แสดงว่าในช่วงห้วงเวลานี้อาจจะมีคนเข้ามาชอบ แล้วก็ดูดูกันไป ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ แต่มัน แต่ยังเป็นช่วงห้วงเวลาของน้องเพิ่งผ่านพ้นช่วงเหตุการณ์ที่ต้องตัดสินใจ เพราะตอนนี้อายุ ยี่สิบสี่ เนาะ ก็ยังไม่ใช่ห่วงช่วงเวลาที่แบบมัน มันจะก่อร่างสร้างตัวหรือสร้างครอบครัว มันเป็นช่วงที่ต้องเลือกอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนเข้ามา จะมีคนชอบ แน่นอน เพราะว่ามี solar eclipse ในเรือนราศีธาตุลม ดาวศุกร์ของน้องเขาอยู่ในราศีธาตุไฟ เพราะฉะนั้นตัวเขาจะกระตือรือร้น เขาจะชอบรักอิสระ ธาตุคนที่เป็นธาตุลมก็จะสามารถมาช่วยกัน ผลักดันทำให้เหมือนแบบอยากจะมี activity มองภาพอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องเขาเป็นคนชอบคนที่มีความรู้เยอะเข้ามาเพื่อช่วยเหลือ หรือเข้ามาแบบมีความรู้มาสอนได้มาแนะนำได้อะไรเงี้ย แล้วก็แนวโน้มคือต่างคนต่างอยู่ช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ต้องมี activity ดูปกป้องได้ อันเนี้ยคือ type ของน้องเขาเลยก็ยินดีกับน้องจีน่าด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยเรื่องเกี่ยวกับการงานเนี่ยจะค่อนข้างประสบผลสำเร็จนะคะ แล้วก็การงานจะดังเป็นพลุแตกหรือความสมหวังที่น้องเขาคาดหวังไว้เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงอะไรอ่ะ ประมาณสักสองปี เรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงนะในตัวเองอ่ะ จะสามารถมีอะไรที่ตัวเองมีจุดอะไรที่เรื่องเกี่ยวกับการงาน เรื่องเกี่ยวกับการเงินน่ะ จะมีความมั่นคงหลังจากนี้เป็นต้นไปสักสองปีนะคะ ยินดีด้วยค่ะ